สวัสดีครับ เพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีสินค้าใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เป็นฝีมือของคนไทยนี่แหละครับ เป็นฝีมือผมกับทีมงานนะครับทำขึ้นมาเองเลยนะครับผม เป็นเหล็กดามัสกัสนะครับ หรือว่าเหล็กลามิเนตดามัสกัส ตัวนี้เรานำเข้าเหล็กจากต่างประเทศมา แล้วมาทำเองนะครับที่บ้านเรานะครับ งานก็จะมีกลิ่นอายของต่างประเทศผสมผสานกับกลิ่นอายของงาน ของช่างบ้านเรานะครับ ราคานะครับ ราคามีดพร้อมซอง Kydex นะครับ มีดพร้อมซอง Kydex ราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ สองพันสองร้อย บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ มาดูเล่มที่หนึ่งกันนะครับ ใบมีดยาว หกจุดแปด หกจุดแปด นิ้ว ใบมีดกว้าง หนึ่ง หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ หนึ่งจุดเจ็ด นิ้ว สันหนาอยู่ที่ เกือบเกือบสี่มิลครับ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวจะสี่มิลนะครับ เพราะว่าเหล็กตัวนี้ผมสั่งสี่มิลมานะครับ ผมสั่งสี่มิลมา แล้วก็เวลาเราขัด ขัดผิวขัดอะไรออกเนี่ย มันก็จะอยู่ประมาณสัก สามจุดแปด สามจุดแปด มิลโดยประมาณนะครับ มาดูลายกันนะครับ อืม พอดีเราขัดเงา เป็นกึ่งเงากึ่งกระจกนะครับ เออ เอาละครับ ไม่เห็นลายนะครับ เห็นแต่เงาผมอยู่ใน มีดมันเงาเกินไป อ่ะ นะครับ เจอแล้วครับ เห็นลายแล้วครับ อ่ะ เดี๋ยวผมบังแสงให้ นี่ครับ ลายสวยงามมากนะครับ ขัดเงาปุ๊บเนี่ยมันสะท้อนตานะครับ นี่ครับ เหล็กดามัสกัสนะครับ แกนกลางเป็นเหล็ก วี จี สิบ นะครับ มีดหนึ่งเล่มอาจจะมีเหล็กอยู่สามชิ้นนะครับ ดามัสกัสจะอยู่ด้านข้างซ้ายขวานะครับ แล้วก็ วี จี สิบ จะเป็นแกนกลางครับ ไฮไลท์ของเราคือดามัสกัสของเราเนี่ยเป็นเหล็กต้านสนิม เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แม้แต่เราไปจุ่มน้ำกรด นะครับ กรดยังกัดไม่ได้เลยนะครับ โอ้เอาละครับแบบนี้ชัดหน่อย แม่ ลายสวยมากครับ อืม มา เทสความคมดูนะครับ สองพันสองร้อย บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับเล่มที่หนึ่งนะครับ ต่อไปครับเล่มที่สองนะครับ ความยาวอยู่ที่ หกจุดแปด ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด สันอยู่ที่ สามจุดแปด มิลนะครับเกือบเกือบสี่อีกนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวผม หันกล้องลงแป๊บหนึ่งนะครับ ให้เพื่อนๆดูลายกันชัดๆ นี่ครับ ลายสวยงามมากนะครับ เป็นทรงโบวี่นะครับ สวยงามครับ นี่ด้ามไม้ประดู่แดง คมหวานๆนะครับ ลายสวยจริงๆครับนี่ครับและอย่างมันต้านสนิมนะครับใช้งานในครัวหรือว่าไปแคมปิ้งหรืออะไรเงี้ยไม่ต้องเช็ดไม่ต้องล้างก็ยังเงาวับนะครับ เพราะว่าขนาดกดที่เราจุ่มมันยังไม่กัดเลยครับมันแค่เห็นเป็นลายนะครับ แล้วเรามาปัดเงากระจกด้วยซ้ำเนี่ยพอมันเงาปุ๊บเนี่ยมองไม่เห็นลายครับไปใหญ่ต้องมองด้วยตาเปล่าแต่ถ้ามองในกล้องเนี่ยมันมันสะท้อนเห็นไหมครับ มันสะท้อน แต่สวยงามมากนะครับ สองพันสองร้อย บาท ทำเสร็จมาแค่สองเล่มนะครับ เพื่อนๆนักสะสมท่านไหนครับสนใจ จะไปสะสมหรือเอาไปใช้งานนะครับทักทายมาได้เลยนะครับสวัสดีครับ